สวัสดีค่ะ เจ๊กับจูนพาเที่ยววันนี้ เรามากันที่วัดที่มีอายุเก่าแก่โบราณมากกว่า 700 ปี ที่พวกเราสองคนอยากมากันมากค่ะ นั่นก็คือวัดหลวงขุนวิน ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเปาอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยู่ใจกลางป่าลึกและอันซีนสุดๆ แม้การเดินทางจะเข้าถึงยาก แต่ใครที่ชอบวัดสวยๆ ก็คุ้มค่าแก่การเดินทางมาค่ะ